นี่ครับเดี๋ยวผมลงลูกแรกให้ดูเนาะเนี่ยลูกแรก นี่ครับต้องเอาตัวเมียเข้าตลอดนะครับ จะวางง่ายนะฮะ <laughs> สูตรอื่น อาจจะวางกันก็ได้แต่ว่าผมว่าสูตรนี้มันง่าย ลูกแรกครับมาเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปลึกนะฮะพี่ๆเพื่อนลูกแรกอ่ะเอาแค่ชนเอาแค่ชนนะนี่พอ หมุนเขาไม่หมุนท้าย ตอนวางเบลต์ต้องหมุนท้ายให้ตรงหน่อย อืมก็จับเบลต์เอาก็ได้ นะ ลูกแรกเราวางแค่ พอดีบอกพักพอครับ พอลูกสองเดี๋ยวเราค่อยดันลูกสองลูกสามเราค่อยดันเข้าไปถ้าเกิดลูกแรกเราดันเข้าไปเลยเนี่ย พอเราลูกสองลูก พอพอเป็นลูกสองลูกสามที่เราจะดันอ่ะมันก็จะเข้าบ่อพักไปเรื่อยนี่มันจะแก้ยากนะครับพี่ๆเพื่อนนึกภาพไหมลูกเนี้ยเราแค่จ่อๆไว้ก่อนแล้วลูกสองลูกสองลูกสามเราดันเข้าไป นะฮะ ลูกแรกยังไม่จะจำเป็นต้องดันเข้าไปลึกครับนี่นะฮะ ก็เป็นเทคนิคเล็กน้อยนะพี่ๆเพื่อน อ่าเนี่ยใช้ belt ถ้าเกิดใช้ปอปลาถ้าปอปลาถ้าเราต่อดีเนี่ยแบคโฮสามารถเกี่ยวเองได้นะ อ่าถ้าเกิดต่อปลาให้ได้กึ่งนะเราก็สามารถสวิงเกี่ยวเองได้ อะไรได้ มันก็ได้หมดแล้วครับมีปอปลาก็ดีครับอ่าแต่มีปอปลาก็ต้องใช้ belt อยู่ดีฮะใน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 ข้อต่ออ่าลูกสุดท้ายนะที่ที่ ที่เป็นส่วนที่ผมว่า ไม่ต้องดันเข้าไปเดี๋ยวลูกสองลูกสามค่อยดัน อ่านะครับลูกสามแล้วครับ นี่มันจะช้าตอนร้อยเลยครับ <laughs> ปอปลาก็จะเร็วมันมันเร็วคนละอย่างนะมันมันมันก็เร็วปอปลามันก็เร็ว แต่เบลดีอย่างเบลดีกว่าปอปลาตรงที่ว่าถ้าปอปลาจับไม่เราเกิดเราคนที่เราจับปอปลาเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ชำนาญเนี่ยปอปลาอาจจะเนี่ยอาจจะหนีบมือได้นะฮะลิงและยิ่งต่อปอปลามาไม่ได้กึ่งด้วยนะโอ้ลำบากครับเวลาชักเข้าชักออก นะฮะผมก็ใช้เป็น belt ดีกว่า belt นี่ belt จะดีกว่าสลิงครับมันไม่บาดมือครับ นะ belt เส้นหนึ่งก็สามสี่ร้อยนะอ่า ก็ไม่แพงนะฮะจริงๆแล้วพื้นเนี่ยมันต้องเอาคนแต่งด้วยครับเอาคนแต่งร่องให้มันสวยๆฮะเอาพวดแทงให้เป็นร่องเป็นร่องเป็นเป็นท้องท่อแล้วเวลาเสียบมันจะง่าย อ่าอันนี้เขาก็ไม่ได้แต่งไม่มีใครแต่งพื้นเนาะเขาก็แมคโครขุดเสร็จก็เอาเลย แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงถ้าเกิดเป็นโครงการถ้าเกิดเป็นโครงการใหญ่ๆนะพี่ๆเพื่อนผมแนะนำว่า อ่าให้เชื่อมใบมีดติดไปเลย แล้วก็พี่ๆเพื่อนจะวางท่อประจำนะเนี่ยเชื่อมใบมีดติดไปเลยปิดใบมีดใบมีดปิดฟันไปเลยแล้วเวลาเราขูดจะได้เรียบเลยทีเดียวมันจะง่าย นะฮะมันมันมันนี่เป็นร่องฟันนี่ครับพอเลาะพอลูกสามครับเราดันเลยครับนี่ครับดันเลยครับนี่ฮะ <laughs> ท่อบิดเนี่ยยัง เนี่ยดันมางี้ ท่อมันชนบ่อพักก็ยังงัดอยู่นั่นเอง <laughs> เนี่ยครับเวลาเราทำงานกับอ่าคนที่ทำงานคู่กับเราเนี่ยบางครั้งบางทีก็ต้องพูดคุยกันนะ อ่าเนี่ยเราค่อยๆดันเข้าไปครับตอนนี้มันสบายแล้วเพราะ เพราะพอสามลูกเนี่ยเวลาดันมันจะหนืดหน่อยนะฮะแมคโครเราจะหนืดหน่อยเราจะเก่งได้ถ้าลูกลูกเดียวเนี่ยแมคโครกำลังก็เหลือแล้วมันดันพรวดเข้าไปเลยเดี๋ยวเราก็ดันออกมาอีกนะฮะอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กน้อยนะเอามาฝากพี่เพื่อนนะฮะมันไม่มีใครถามว่าไม่มีใครเก่งเก่งไปทุกเรื่องนะครับผมก็ไม่ได้เก่งไปทุกเรื่องครับแต่ผมอาศัย อ่าชอบฟังชอบพูดชอบคุยชอบเรียนรู้ชอบดูคนนู้นคนนี้เขาอ่าแล้วก็มาปรับ ปรับใช้กับตัวผมเอง แล้วก็ลองใช้บ้างเอาวิธีคนอื่นบ้างเอาวิธีเราบ้างเอามาปะ ปะปะผสมรวมกันนะให้เหมือนรวมมิตรนะนะ เอาความคิดคนนู้นบ้างความคิดคนนี้บ้างเอากับของเราบ้างมาผสมกันนะฮะ ก็ ให้เพื่อที่ที่จะทำงานให้มันเร็วขึ้นนะฮะ หาสรรหาวิธีทำงานให้มันดีขึ้นให้มันเร็วขึ้น นี่ฮะงานวางท่ออ่าโอเคพี่พี่เพื่อนเดี๋ยวผมจะทำอ่าข้อต่อลูกท้ายให้ดูอีกรอบเนาะให้ให้ให้ดูให้ให้ให้ดูว่าเออมันยังไงเพราะว่ารอบรอบที่แล้วผมผมพูดมันอาจจะเห็นภาพเนาะ ครับพี่พี่เพื่อนนี่ครับลูกสุดท้ายแล้วครับ นี่ฮะจะจบเซตก็คือหนึ่งล็อกหนึ่งช่วงนะหนึ่งช่วงบ่อพัก นี่คือลูกสุดท้ายนะครับที่ผมจะทำให้พี่ๆเพื่อนดูเนาะ ว่าต่อยังไงลูกสุดท้ายง่ายๆครับพี่ๆเพื่อนเห็นผมทำแล้วเพื่อนจะเข้าใจร้องอ๋อครับว่ามันง่ายครับถ้าเราไม่มีปอปลาเราเอาไปวางท่อ ถามมันช้ากว่าปอปลาไหมก็ไม่มากนะครับอาจจะช้ากว่านิดหน่อยฮะแต่แต่ที่แน่ก็คือว่า คนก็ไม่ต้องลงไปอยู่ข้างล่างก็ได้ครับไม่ไม่ต้องมีน้ำก็ต้องลงไม่ต้องลงไปลุยน้ำก็ได้เนี่ยเราก็บิด บิดบิดท่อเอาครับนี่ครับแล้วเราก็เฉือนเข้าไปข้างในครับพี่ๆเพื่อน เสร็จแล้วเราก็เอา belt เนี่ยฮะเดี๋ยวเรา belt ย้อยเข้าไปข้างในนี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับเอา belt เขาย้อยเข้าไปในท่อพักครับนี่ครับแล้วเราก็ยกครับพี่ๆเพื่อนแต่นี้พี่เพื่อนก็แต่ง belt เอานะฮะ อ่านี่ครับดันเข้าไปข้างในก่อนนี่ครับเห็นไหมฮะ นะฮะแล้วก็ดึงออกมานี่ครับ พี่เพื่อน นี่ฮะ ง่ายมากครับนี่ครับเห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวเราก็ดันเดี๋ยวเราก็แต่งท่อหน่อย เดี๋ยวเราใช้ไม้เรืออะไรก็ได้ดันนะฮะดันดันมันก็จะมาแล้ว นี่ฮะนี่ครับง่ายๆครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็นี่ครับเดี๋ยวเอาเมื่อกี้ดันครับนี่ครับขอบบนนี่ ไม้มันยาวไปสักนิดเนาะมันไม่ค่อยแข็ง จริงๆผมจะใช้เป็นเหล็กนะสักเมตรห้าสิบกำลังสวย นี่ครับ รู้สึกท่อจะต่ำครับเดี๋ยวเราก็ยกคอ ตรงนี้นะฮะ ท่อถอย ท่อถอยหน่อย อ่าได้ละ นี่ครับ อันนี้อาจจะท่อหัวทิ่มๆหน่อยแล้วก็เราแล้วก็นั้นเราก็เอาเอาเบลร้อยร้อยร้อยข้างบ่อพักยกขึ้นหน่อยแล้วเอาอะไรหนุน ได้สวยก็ต้องเอาเบลร้อยตรงนี้หน่อยยกขึ้นยกคอขึ้น เนี่ยร้อยข้างบ่อพักยกคอขึ้นแล้วเอาอะไรหนุนหน่อยสวยเลย เนี่ยเนี่ยร้อยร้อยข้างบ่อพักเนี่ยมันจะมีรูอยู่ แล้วก็ยกปากท่อขึ้นไง ร้อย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 ทั้งลูกเลย ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยร้อยร้อยร้อยคอท่อเนี่ย ร้อยร้อยคอท่อเนี่ย แล้วก็ยกขึ้นหน่อยหาอะไรหนุนก็จะสวยละ จะเอาแบบนี้ด้วยป่ะล่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องร้อยคอนี่ ร้อยร้อยร้อยท่านี้ร้อยลงไปอย่างนี้ ใช่แล้วก็ยกคอขึ้นหน่อยแล้วหนุนก็จะสวยเลย ไม่มีมันมีโพรงอยู่ในข้างบ่อพักมีโพรงอยู่ไง ข้างบ่อพักมันจะมีโพรงอยู่ อ่าใช่ นี่ครับตรงเนี้ยแล้ว นี่ครับพี่ๆเพื่อน นี่ครับก็เอาเชือกร้อยตรงคอยกแล้วก็หนุนครับก็ใช้ได้แล้วครับแค่นี้แหละครับนี่ครับก็คืออันนี้มันจะไม่ได้แบบฟิตเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะอันนี้ก็คือเป็นที่เช่าลานจอดรถ อ่าทางเราก็มีสัญญาห้าหกปีอะไรอย่างนี้ ก็คือวางให้น้ำไหลได้แต่ถ้าเกิดเป็นโครงการเราจะต้องเนียนกว่านี้ต้องเทลีนต้องลงแผ่นนะฮะ มันก็ต้องละเอียดมากกว่านี้อันนี้ก็คือทำเป็นคร่าวๆเนาะ ถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนจะลงแผ่นหรือว่าจะเทลีนมันก็ ก็ขุดให้ลึกกว่าฝาฝาบ่อพักหน่อยเผื่อสัก ห้าเซนอ่าห้าเซนเจ็ดเซนเทลีนแล้วก็ลงท่อมีลีนก็จะจะจะลงง่ายกว่านี้ครับการลงก็จะง่ายกว่านี้นะฮะถ้าเกิดเราปรับดินเสมอท่อก็เข้าง่าย อ่าโอเคครับพี่ๆเพื่อนอันนี้ก็เอาเทคนิคเล็กน้อยมาฝากพี่ๆเพื่อนเนาะเทคนิคในการวางท่อ อ่ะโอเคครับคุณส่งทุกคนต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม